สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรผิวขาวกระจ่างใสช่วยในเรื่องกระชับรูขุมขนช่วยในเรื่องใครที่ผิวหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างใสนะคะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสูตรนี้นะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ ผงกระเจี๊ยบนะคะตัวนี้คือกระเจี๊ยบเขียวนะคะในส่วนของผงกระเจี๊ยบนะคะก็จะช่วยบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสนะคะช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะและยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะของกระเจี๊ยบเขียวนะคะเขาจะมีกลูตาไซโอนนะคะที่ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของผงกระเจี๊ยบเราจะใช้อยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะนี่นะคะใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะหรือแล้วแต่ใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ2ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะในส่วนของน้ำผึ้งเขาก็จะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เข้ากันเลยนะคะ ถ้าเขาข้นเราสามารถเติมโยเกิร์ตลงไปได้อีกเลยนะคะ แต่ส่วนตัวว่าพอดีแล้วนะคะสูตรนี้สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะนี่เลยนะคะ ใครไม่มีกระเจี๊ยบผงกระเจี๊ยบนะคะให้ใช้ใครมีกระเจี๊ยบสดบ้านเรานะคะ ลูกเขียวๆให้ไปต้มแล้วก็เราก็กรองเอาแต่น้ำเมือกของเขาได้เลยนะคะใครไม่มีผงนะคะ นี่ค่ะ เราทาแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ แล้วก็ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ